Who knows how long I've loved you? How long you know I love you still. Will I wait a lonely lifetime?
โครงการหนังสือแห่งฉันในความอ่าน JFK Book Lover นะคะก็กลับมากันอีกครั้งแล้วค่ะสำหรับวันนี้ไปค่ะที่เราจะมาให้เขาแนะนำกันเขาคนนั้นคือใครวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเขากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัวกับท่านผู้ชมเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวันสุไลมาน เจแวมาแจนะครับ ตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่หน่วยวินัยนักศึกษาและกิจการทหารนะครับ สังกัดงานกิจกรรมนักศึกษาของกิจการนักศึกษาวิทยาเขตปัตตานีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางหอสมุดที่ได้จัดโครงการดีๆอย่างนี้มานะครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะอ่าแบมังอ่ะขอเรียกสั้นๆว่าแบมังนะคะเพื่อเป็นการอ่ารู้สึกว่าสัมพันธภาพกันระหว่างเราสองคนจะได้สะดวกกันยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแบมังมีหนังสือที่แบมังประทับใจอะไรคะแล้วก็อยากที่จะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้อ่ามาอ่านกันค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ได้ได้ครับ ได้ สำหรับวันนี้นะครับก็เอาหนังสือมาด้วยกันสามเล่มด้วยกันนะครับ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก บางคนก็อาจจะเคยเห็นผ่านตามมาแล้วนะครับ ขอเริ่มด้วยเล่มแรกเลยนะครับ เล่มแรกนี้ครับก็คือเล่มว่าเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บป่วยนะครับอ๋อไม่ใช่ครับจึงเจ็บปวด เพราะว่าความเป็นวัยรุ่นเนี่ยทำให้เราต้องคิดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ นี่เป็นหนังสือจากเกาหลีนะครับเขาจะเล่าถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์วัยรุ่นเกาหลีเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ แต่มันจะกล่าวถึงชีวิตนักศึกษาโดยตรงเลยนะครับ ทีนี้เล่มต่อไปนะครับจะเป็นหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ ใช้มาทั้งหมดสิบกว่าปีแล้วนะครับ เป็นหนังสือการใช้ห้องสมุดและทักษะในการเรียนนะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณเลยนะครับ ที่ว่าทางห้องสมุดได้ทำหนังสือเล่มนี้มานะครับ และเป็นเล่มนี้แหละครับที่ผมได้มีวันนี้ได้นะครับ แล้วก็ได้มีจากแฟนคลับที่ได้โหวตเข้ามานะครับ
ค่ะใช่
และเล่มสุดท้ายนะครับไม่ได้เป็นหนังสือนะครับ แต่เป็นนิตยสาร คิดว่าเล่มนี้น่าเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทางหอสมุดนะครับจัดเล่มนี้มานะครับ เป็นเล่มนี้ฟรีครับ เล่มนี้ฟรีมาจากศูนย์ออกแบบของประเทศไทยของเรานะครับ น่าสนใจมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆ มันก็จะมีอะไรดีๆให้เราได้อ่านกันนะครับ ครับ
หนังสือทั้งสามเล่มวันนี้นะคะถือได้ว่าให้ประโยชน์ให้วิชาความรู้กับท่านผู้ชมมากมายนะคะถ้าเกิดอยากจะอ่านเนี่ยหรือสนใจหนังสือทั้งสามเล่มนี้นะคะก็มาอ่านได้ที่หอสมุดจอห์นเอฟเคนเนดีของเราค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะจากกันค่ะอยากให้แบมังค่ะช่วยแนะนำกับท่านผู้ชมค่ะให้เชิญชวนห้องสมุดแล้วก็ให้แนะนำมาอ่านหนังสือหรือมาร่วมกิจกรรมของห้องสมุดของเราค่ะ
ครับ ก็จะขอฝากนะครับสำหรับสิ่งที่ได้มาถึงวันนี้นะครับ ก็สองข้อด้วยกันอย่างแรกนะครับว่าอยากให้มาห้องสมุดก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าข้อมูลต่างๆที่มีในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถที่จะอ้างอิงได้นะครับ แต่หอสมุดนี่เป็นสิ่งที่ว่าคัดกรองมาแล้วนะครับ หนังสือที่เราเห็นเนี่ยคือคัดกรองมาแล้วนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ หนังสือบางอย่างเนี่ยอาจจะใช้ประโยชน์ได้แค่ปีปีนี้เท่านั้น หรือว่าคนคนนี้เท่านั้น แต่เราสามารถที่จะให้คนอื่นได้อ่านต่อได้ เช่นถ้าเกิดว่าหนังสือเล่มนี้ในปีนี้นะครับ อาจจะใช้ประโยชน์ได้ในปีที่แล้ว แต่จะมีบางคนที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ คือพอเราอ่านแล้วเข้าใจ คนอื่นก็ไปต่อได้อีกนะครับ ฝากตรงนี้นะครับ ให้เข้าหอสมุดเยอะๆ แล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ค่ะก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ก็มีของที่ระลึกค่ะเล็กๆน้อยๆจากโครงการหนังสือของฉันแบ่งปันกันอ่านมอบให้กับตระหนักนะคะ
อ๋อครับ
เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าครั้งนี้เราได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็หวังว่าครั้งต่อๆไปห้องสมุดมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกแวะมามีโอกาสได้มาร่วมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะโครงการหนังสือของฉันแบ่งปันกันอ่านก็ได้เสร็จสิ้นกันไปอีกแล้วนะคะในอีกหนึ่งคลิปหลังจากนี้จะเป็นคลิปของใครใครที่เราจะให้เข้ามาแนะนำหนังสือค่ะขอทุกท่านนะคะโปรดติดตามกันตอนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
Knows how long I've loved you, how long I know I love you still. Will I wait a lonely lifetime? If you